สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาอยู่กับครัวป้ากิ๊กอีกเช่นเคยนะคะ ช่วงนี้ห่างหายไปนานค่ะป้ากิ๊กมัวแต่ไปทำสวน ก็มีแฟนคลับ เป็นจำนวนมากพอสมควรนะคะ ตามไปดูป้ากิ๊กทำสวน ถ้าใครยังไม่ได้ดูก็ลองไปดูนะคะ นานๆจะโผล่มาทำอาหารสักครั้งหนึ่งวันนี้จะพามาทำอาหารจะเป็นอาหารว่างหรือว่าอาหารหลักก็ได้นะคะ ช่วงนี้โควิดอยู่บ้านทำอาหารกินกันค่ะ วันนี้จะพามาทำข้าวทิพย์ปรุงรสนะคะ เป็นการหุงข้าวในหม้อไฟฟ้า แต่ว่าใช้ส่วนผสมของส่วนมากจะเน้นผักค่ะ ที่ไม่ใช่ผักก็จะมีไส้กรอกอย่างเดียวนะคะ อันนี้เป็นส่วนผสมที่จะหุงข้าว แล้วก็จะมีพวกทำน้ำปรุงอีกต่างหากนะคะ อันดับแรกเรามาดูส่วนผสมที่จะหุงข้าวกันก่อนดีกว่าค่ะ ข้าวที่จะนำมาหุงก็ควรจะเป็นข้าวหอมมะลินะคะข้าวเก่าข้าวใหม่ อันนี้ก็แล้วแต่สะดวกกันแล้วกันค่ะ บ้านไหนมีข้าวอันไหนก็ใช้อันนั้นนะคะป้ากิ๊กใช้ข้าวสารข้าวเจ้าประมาณสองถ้วยครึ่งค่ะ ถ้วยเล็กๆประมาณนี้นะคะ นี่ก็หุงได้เยอะละ หุงเยอะเดี๋ยวจะกินไม่หมดเพราะว่ามีส่วนผสมเป็นผักเยอะ ล้างให้สะอาดนะคะ แล้วก็ใส่กระชอนให้หมาดๆ เตรียมไว้ แล้วก็เจียวหอมแดงกับน้ำมันพืชไว้นิดนึงนะคะเอาไว้หุงกับข้าวเกลือค่ะ ส่วนผสมพวกนี้ก็ไม่มีอะไรมาก อันนี้ปรับเปลี่ยนได้นะคะ ใครไม่ชอบตัวไหนก็ไม่ต้องใส่หรือมีตัวสองตัวก็แล้วแต่สะดวกค่ะ เปลี่ยนเป็นวัตถุดิบตัวอื่นก็ได้นะคะ ที่เรามีเก๊ก็จะมีมันฝรั่ง หอมใหญ่ถั่วฝักยาวข้าวโพดแล้วก็แครอท อันนี้ไส้กรอกนะคะ ต่อไปเราก็เตรียมส่วนผสมพวกนี้เอามาหั่นก่อนนะคะ จะหั่นซอยเป็นชิ้นๆอันนี้ก็หั่นเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋าไว้ ข้าวโพดก็หั่นออกมาเป็นเม็ดๆอย่างนี้แหละ เดี๋ยวขอเตรียมก่อนกันแล้วกันค่อยมาดูกันอีกครั้งนึงค่ะ ทุกอย่างก็หั่นเสร็จแล้วนะคะ ใส่ไม่หมดค่ะ กะกะเอาก็แล้วกัน อันนี้แครอทใส่ไปครึ่งหัวนะคะ ข้าวโพดก็ครึ่งครึ่งฝักค่ะ อันนี้มันฝรั่งก็ครึ่งลูกเหมือนกันไม่หมดนะคะ ถั่วฝักยาวหั่นเป็นท่อนๆอย่างนี้นะคะ ไม่ต้องหั่นฝอยค่ะ เพราะว่าเวลาหุงออกมาจะได้สวยคล้ายๆกับเมล็ดถั่วลันเตาประมาณนี้นะคะ แล้วก็หอมใหญ่ก็หั่นลูกเต๋า ไส้กรอกก็หั่นลูกเต๋า ไส้กรอกทอดมาก่อนก็ได้นะคะ จะได้มีกลิ่นหอมค่ะ ต่อไปเราก็จะมาหุงข้าวกันเลยนะคะ ใส่ข้าวลงไปเลย ตามด้วยเกลือนิดหน่อย ส่วนผสมป้ากิ๊กก็จะวางไว้ใต้คลิป เช่นเคยนะคะ หุงข้าวไม่เยอะ เพราะว่าเดี๋ยวเติมผักก็จะเยอะแล้วก็จะกินไม่หมด ทีนี้น้ำ น้ำที่จะหุงป้ากิ๊กจะไม่ตวงให้นะคะ เพราะว่าข้าวแต่ละคนไม่เหมือนกันข้าวใหม่ข้าวเก่า เดี๋ยวบางคนก็ว่าหุงแล้วไม่สุก บางคนก็บอกว่าหุงแล้วแฉะ เพราะฉะนั้นก็หุงเหมือนที่เราหุงข้าวนี่แหละค่ะดูเอา ท่วมขึ้นมาสักประมาณ หนึ่งข้อนิ้วก็ได้ค่ะ แค่นี้น่าจะโอเคแล้ว เพราะว่าหุงน้อยก็ดูยากเหมือนกัน กะกะเอานะคะ จากข้าวขึ้นมาประมาณหนึ่งข้อนิ้ว เสร็จแล้วก็เติม หอมแดงเจียวค่ะ คนให้กระจายตัวสักหน่อยนึง ตามด้วย ผักต่างๆ ไส้กรอก ใส่ไปให้หมดเลยค่ะ อันนี้ไม่ต้องคนนะคะ ให้เขาอยู่ข้างบนนี่แหละ เกลี่ยๆสักหน่อยนึง ให้ข้าวอยู่ข้างล่างจะได้สุกดีๆ โอเค เรียบร้อย ปิดฝาหม้อหุงเลยนะคะ เปิดไฟเลย เสร็จแล้วนะคะ ในขณะที่หุงข้าวเราก็จะไปทำน้ำ สำหรับคลุก น้ำราดน้ำคลุกกันค่ะ ต่อไปก็มาทำน้ำสำหรับคลุกข้าวกันเลยนะคะ ตั้งกระทะแล้ว ใส่น้ำมันพืช เป็นน้ำมันมะกอก น้ำมันรำข้าว น้ำมันถั่วเหลืองก็ได้นะคะ ใส่น้ำมันแล้วก็ตามด้วยกระเทียมสับ เติมน้ำ อันนี้เป็นน้ำเปล่านะ พอดีล้างขวดซอสมะเขือเทศ ก็เลยออกมาสีแดงๆ ใส่ เครื่องปรุงต่างๆลงไปเลยค่ะ อันนี้เป็นซอสมะเขือเทศ ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรส ผงปรุงรส น้ำตาลทราย แล้วก็เคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ เคี่ยวมาได้ที่แล้วนะคะ ให้ข้นประมาณนี้ค่ะ อย่าให้ใสมากเพราะว่าข้าวจะแฉะ เสร็จแล้ว พอได้ที่อย่างนี้นะคะ ปิดไฟเติม โคนต้นหอมซอยนะคะ พร้อมกับพริกไทย เราก็จะพักส่วนนี้ไว้แล้วก็รอให้ข้าวสุกก่อนนะคะ ข้าวก็หุงสุกแล้วนะคะ พอข้าวสุกก็จะดีด ดีดปุ๊บก็ถอดปลั๊กเลยค่ะ ถอดปลั๊กแล้วอย่าเพิ่งเปิดฝาหม้อนะคะ ปล่อยไว้สักสิบนาที ให้เขาระอุ ตอนนี้ก็ครบสิบนาทีแล้วนะคะ เราก็จะมาดูข้าวกัน นี่ค่ะ ข้าวทิพย์ปรุงรส เห็นไหมคะ สุกพอดี เม็ดกำลังสวยค่ะ เราก็จะคลุกตัวนี้ไปเลยนะคะ น้ำปรุงค่ะ ใส่ลงไปเลย บางคนอาจจะไม่ชอบรสเข้มข้นก็ค่อยๆทยอยใส่นะคะ แล้วก็ชิมดูก่อน แต่ถ้าชอบเข้มข้นก็อาจจะใส่หมดเลยก็ได้ค่ะ รสชาติของเขาก็คล้ายๆกับหน้าพิซซ่าฮาวายเอียนที่เราไปซื้อร้านสะดวกซื้อค่ะ ค่อยๆใส่ ถ้าใส่เยอะบางทีอาจจะแฉะไปนะคะ ถ้าข้าวน้อย นี่ค่ะ เป็นอาหารหลักได้เลยนะคะ เมื่อกี้ก็น่าจะใส่แค่นี้ คงไม่เพิ่มละ เดี๋ยวข้าวจะแฉะ น้ำราดน้ำปรุงเยอะ คลุกให้เข้ากัน ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ บางคนอาจจะชิมก่อนก็ได้นะคะ ถ้าไม่พอใจก็เติมน้ำได้ค่ะ น้ำราดของเรา น้ำคลุก อันนี้จัดเสิร์ฟจานใหญ่เลยนะคะ หลายคนเราก็จะใช้ถ้วยแบ่งเอา อ่า โอเค แค่นี้ก่อนแล้วกัน เต็มจานละ ขอชิมดูนิดนึงนะคะ อร่อยมากเลย รสเข้มข้น ถ้าชอบรสจืดๆก็ยั้งๆไว้นะคะ สำหรับตัวนี้ ถ้าชอบเข้มข้นก็ใส่ไปได้เลยค่ะ อันนี้ก็ ของแกล้มก็ไม่ต้องมีอะไรละ แค่นี้แหละ นอกจากจะทานกับส้มตำนะคะ เข้ากับส้มตำไทยได้ดีมากเลยค่ะ ลองไปทำดูนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก็แล้วกันค่ะ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์และกดติดตามให้ป้ากิ๊กด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ